ปัญหาโลกร้อน ฝุ่น PM 2.5 และผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้น เราจะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ในด้านการก่อสร้าง เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG มี 17 เป้าหมายเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยไม่ทำลายโลก และเราจะนำ 17 เป้าหมายมาปรับใช้ในการก่อสร้างได้อย่างไรบ้าง มาฟังสรุปกันในคลิปของ United Nations องค์กรสหประชาชาติทั้ง 17 เป้าหมายว่าเราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กันได้อย่างไร ให้ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาการก่อสร้างอย่างยั่งยืน การผลิตการบริโภคและใช้ทรัพยากรอย่างรับผิดชอบ สร้างหลักประกันการทำงานอย่างถ้วนหน้าและเป็นธรรม ทำประกันชีวิตคนงานเพื่อสร้างสังคมและสุขภาพที่ดี การใช้วัสดุและทรัพยากรอย่างถี่ถ้วนเพื่อรักษานิเวศทางทะเลอย่างยั่งยืน การจัดการน้ำดื่มน้ำสะอาดและการสุขาภิบาลที่ดีสำหรับทุกคน งดการตัดไม้ทำลายป่า ลดการปล่อยก๊าซ รักษาสุขภาพภูมิอากาศ ควบคุมการใช้ที่ดิน ดูแลรักษา ลดผลกระทบนิเวศทางบก สร้างสันติภาพ สร้างสถาบันที่เข้มแข็งและยุติธรรม เข้าถึงพลังงานสะอาดในราคาที่ทุกคนเข้าถึง รับฟังความคิดเห็นกับทุกคนอย่างเท่าเทียม ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ดีเพื่อการทำงานและชีวิตที่มีคุณภาพ ยุติความหิวโหย สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ผู้ร่วมองค์กร ส่งเสริมอุตสาหกรรม นวัตกรรม และสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน ลดความไม่เท่าเทียมและไม่จำกัดชนชาติแรงงาน เสริมสร้างบ้านและชุมชนอย่างยั่งยืน และเพิ่มรายรับพร้อมเก็บออมให้แก่คนงาน